สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตามอารมณ์ RiderTH นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปวิ่งงานส่งอาหารกันนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะวิ่งแค่สามงานพอนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตอนนี้เราได้ออเดอร์แล้วนะครับผมก็เป็นออเดอร์ สามงานนะครับ รับสามส่งสามนะครับผม ส่งสามที่รับสามรับสามที่นะครับ อ่ะ แต่ดูร้านแรกก็จะเป็นร้าน มีเฮง มีไก่ฉีกนะครับผมซอยบำรุงนาคนะครับ มาเดี๋ยวเราเดินทางไปรับอาหารกันเลยดีกว่า อึ๊บ โอ้แค่นี้เองนะ ร้านแรก ไปเดี๋ยวเราไปรับอาหารกัน อืม ซอยนี้เหรอเดี๋ยวซอยนี้เหรอใช่ไหม เนี่ยเหรออ๋อตอนหน้า ไม่ใช่ตอน เนี่ยเหรออ่านี่ครับ โอเค อึ๊บ เดี๋ยวเราเข้าไปรับอาหารก่อน สวัสดีครับแก๊ปเจ็ดหกเก้าครับ ขอบคุณครับ ไปเราได้อาหารมาแล้วนะ ออเดอร์แรก ถ่ายรูปก่อน แชะ เราต้องมัดถุงไว้นะ กันอาหารดิ้น กันบะหมี่ดิ้น เพราะอยู่ในกล่องนี้มัน ดิ้นอยู่แล้วล่ะ โอเคนะครับผมแล้วก็ไปรับร้านที่สองเป็นอาติกุ้ยช่ายนะ อยู่ตรงไหนอ่ะ อึ๊บ ไม่ไกลนะสองนาที อึ๊บ สองนาที รถถอยเหรอ รถถอยเหรอ ผมไปก่อนนะครับผมขอไปก่อนนะครับ คลิปนี้เราจะถ่ายกันแบบว่า ยาวๆไปเลยนะครับผมสามงานนะ อืมร้านอยู่ทางขวานะ อึ๊บ เร็วเร็วเร็วอึ๊บ ไหนอ่ะ อ๋อเจอแล้ว เรามาถึงร้านที่สองแล้วนะครับ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อาติกุ้ยช่ายนี่ไง จอดตรงนี้นะ ไปไปรับอาหาร สวัสดีครับแก๊ป สามศูนย์แปดครับ เป็นร้านอ๋อเขามีก๋วยเตี๋ยวขายด้วยนะ ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นแล้วก็ อ๋อกุ้ยช่ายนะ นี่ อืม สามศูนย์แปดนะครับ ขอบคุณครับผมไปแล้วนะ ได้อาหารแล้วนะ ไป ถ่ายรูปก่อน ก่อนถ่ายรูปนะครับก็อย่าลืมเก๊กรอใส่ภาพใส่กล้องด้วยนะ โอเค จัดอาหารก่อน ไม่ กอง แล้วมีอันนี้ขึ้นชึบอ่า นี่แล้วก็เกี่ยวเข้าไป เกี่ยวเข้าไปอึ๊บโอเค บะหมี่ไม่ดิ้นหรอก นะไม่ดิ้นหรอกนะอ่ะ ไปเดี๋ยวเราเดินทางไปรับร้านที่สามกันนะครับผม เป็นร้านหลักเฮงเย็นตาโฟบะเต็ง ไกลไหม โอ้ไม่ไกลแค่ตรงนี้เอง หนึ่งนาทีก็ถึง อืม โทษนะครับขอโทษนะครับ อ่ะ <coughs> เข้าทางลัดเลยดีกว่าไม่ใช่ทางลัดหรอก เราก็จะไม่ต้องเข้าทางนู้นไง อ่า โอ้ยโอ้ยควันเข้าตา ซ้ายซ้าย อึ๊บอึ๊บ ตรงไหนเอ่ยอยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่หัวถนนเลยเหรอ ร้านนี้เหรอนี่ไง หลักเฮงเย็นตาโฟบะเต็ง อ๋อเลยร้านเขา ร้านนู้นจอดตรงนี้ก็ได้จอดตรงนี้แป๊บเดียว เออ สวัสดีครับ Grab ออเดอร์แปดเก้าศูนย์ครับ จ้ะ ขอบคุณครับ มาถ่ายรูป อึ๊บ อ่ะ เอาอาหารใส่กล่องก่อน เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หามัดก่อน นี่นะ แล้วก็นานถูก อ่า แปดเก้าศูนย์อ่ะออเดอร์อันนี้ส่งก่อนนะ ออเดอร์ร้านแรกเฮงเดี๋ยวซื้อน้ำก่อนนะครับ อ่าสวัสดีครับเอาน้ำเปล่าขวดหนึ่งครับ ขวดเล็กครับ ไม่ไหวอยู่น้ำมากเลยนะ ขอบคุณครับ โอ้อยู่น้ำอยู่น้ำ เดี๋ยวค่อยกิน เราไปส่งลูกค้าที่ ถนนยม มาล่าสุขุมป้อมปราบนะ แต่เดี๋ยวเราเดินทางไปส่ง อาหารให้ลูกค้ากันนะครับผม ไปไง นี่เหรอ สี่นาทีนะ เออชุบ เหมือนฝนจะตกเลยนะ ฟ้าครึ้มๆมืดๆตุบๆเลยนะ ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่าเนี่ย แต่ถ้าอากาศอย่างนี้ทั้งวันนะอากาศแบบครึ้มๆอย่างนี้นะดีนะ มันไม่ร้อนอ่ะ เพราะว่าสองรู้สึกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โห อากาศร้อนมาก ร้อนจัดเลยอ่ะอ่าผมดูหน้ารถอ่ะมันสี่สิบกว่าองศานะสี่สิบองศานะอันนี้หน้ารถมันแค่สามสิบสี่องศา ถือว่าอากาศอย่างเงี้ยกำลังดีนะโหขับรถแบบว่า ชิวๆเย็นๆไม่ร้อน แต่เป็นอากาศแบบนี้นะถ้าช่วงบ่ายนะไม่แน่นะฝนตกแล้วเนี่ย คลิปนี้แล้วก็จะยาวๆไปเลยนะครับ สามงานรวดรวดเดียวเลย เออ อืม อืมอืมขอเรียกนะครับ เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาตรงไปแล้วก็เบี่ยงซ้าย นะครับ โอเคเรามาถึงแล้วนะครับผม อ่าเดี๋ยวลูกค้าโน้ตว่าอยู่ก่อนร้านหมอฟันสามห้องอยู่ก่อนร้านหมอฟันสามห้องหนึ่งสองสามก็เป็นประตูสีฟ้า เดี๋ยวเราโทรหาลูกค้าก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับครับผมมาถึงแล้วครับอ๋อโอเคครับผม
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราหยิบของลูกค้าก่อน เช็คออเดอร์อีกทีหนึ่งว่าใช่ไหมโอเคไปเก้าศูนย์ไปเก้าศูนย์ ครับสวัสดีครับ นี่ครับ ครับขอบคุณครับ โอเคครับผมลูกค้าคนแรกเราก็ส่งเสร็จแล้วนะ เดี๋ยว บะหมี่ บะหมี่ฉีกเราดิ้นนะ โอเค โอ้ยขอโทษครับ ไปลูกค้าคนที่สองอยู่ตรงไหนเอ่ย เอ ที เอ็ม ไทยพาณิชย์ โทษนะครับ อ๋อให้ตรงนี้เอง ไทยพาณิชย์เสือป่า ขึ้นมาส่งบนธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสุรวงศ์ ตรงไหนอ่ะ ฝั่งซ้ายเหรอ โอ้รถก็ติด โทษนะครับ โทษนะครับ เสือป่านะ แหล่งรวมความบันเทิงนะอิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์นะ ซื้อคงซื้อเคสซื้อมือถือซื้ออะไรเงี้ย ที่ power บง power bank มีหมดเลยที่นี่ศูนย์รวม อยู่ฝั่งไหนเอ่ย ไทยพาณิชย์ ข้างหน้าเหรอ อ๋อ เออเดี๋ยว แป๊บนึงนะ รถเมล์จอดเหรอ อ้าว โอ้ย จอดทำไมอ่ะ อ๋อ เดี๋ยว เราขยับกลวยก่อน เชิบ จะโทรหาลูกค้าก่อน อ่าออเดอร์เจ็ดหกเก้า เจ็ดหกเก้าเป็นร้านอะไรอ่ะ มี มีเฮงกาชิอ่ามีเฮงกาชิ ลูกค้าไม่รับสายโทรศัพท์อีก ชื่อคุณวิรัต ใช่ครับ จ่ายแล้วครับผม เออชึบ ผมขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะครับ ขอบคุณครับผม เรียบร้อยนะครับ โอเค เสร็จนะครับผมเป็นลูกค้าคนที่สองของเรานะ เช็ค ไป ไปส่งคุณลูกค้าคนที่สาม เป็นโรงเรียนศึกษานารีแจ้งว่าของครู ละ อะไร โอเค ไป เอ่อ โรงเรียนศึกษานารีเหรอ ฝั่งธนไหมเฮ้ย ฝั่งธนฝั่งนู้นนะสิ ใช่ไหม ไป เอ่อเจ็ดนาทีแปดนาทีนะถึง ชื่อเชื่อ เหมือนฝนจะตกจริงๆนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป ลมแรงเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ถ้ามาช่วงเนี้ยเวลาแบบเนี้ยเออสายๆเงี้ย รถไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเป็นช่วงเย็นหรือว่าช่วงเช้าอ่ะ ตรงเนี้ยจะติดหนักมาก ติดหนักมากเลยมากถึงมากที่สุดอ่ะ ติดจนน่าใจหายจนต้องร้องขออ่ะ <coughs> โอ้ย ฝั่งนู้นนะอยู่ฝั่งนู้น ไปกลับรถ เอ่อพูดถึงว่าถ้ารถไฟมันเสร็จเสร็จเมื่อไหร่นะก็ คงจะดีขึ้นนะนะ การจราจรการอะไรแบบเนี้ย ผมคิดว่าน่าจะดีขึ้นเลยแหละอ่า ผมไปทางขวาดีกว่านะทางขวาไปทางอิสรภาพเพราะเราต้องไปกลับรถนะ พื้นกับปุ๊ไอ้เหล็กแบบเนี้ยแผ่นเหล็กแบบนี้น่ากลัวนะ เอ่อ ถ้าเปียกๆน้ำหรือฝนตกเนี่ยอันตรายมากเลยนะครับ ลื่นมากเลยนะ แล้ว ยางผมมันยิ่งไม่ค่อยดีด้วยนะ เอ่อยางยี่ห้อเนี้ย คือโดนน้ำโดนอะไรอย่างเงี้ยเหยียบเส้นขาวถนนเนี่ยปื๊ดปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลยนะ <coughs> เกือบจะกิ้งหลายทีแล้ว เนี่ยรองเท้าผมยังลื่นเลย โทษนะครับ เดี๋ยวเรากลับรถ ดูฝั่งโน้นรถฝั่งโน้นเนี่ย โอ้โหติด ติดแบบว่า โทษนะขอโทษนะครับโทษนะครับ แบบนี้นิสัยไม่ดีนะไปแทรกเขานะ นิสัยไม่ดี ครับ โอ้โห โอ้โหร้อน คึมๆมันร้อนมันอบอ้าวนะจะตกก็ไม่ตกนะ ฝั่งนู้นรถติดหนักเลย จูนไม่นิ่งแต่ซิ่งกระจาย เบทาโก ช็อป โอเคไฟเขียวแล้ว ของเราไฟเขียวแล้วนะ ของเราไฟเขียวแล้ว แต่ก็ยังไปไม่ได้ โอ้โห โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย ใจจะขาดจริงๆเลย เอ้ย โอ้ยก็จะหลุดมาได้ อืม อืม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  ไม่รู้ว่าส่งตรงหน้าโรงเรียนหรือว่าข้างโรงเรียนนะ ทางมันบีบเป็นทาง เลนเดียวนะ เนี่ยตรงนี้มันแคบอ่ะรถมันเลยติดอ่ะ ส่งตรงไหนอ่ะ เออ หน้าโรงเรียนเหรอ เดี๋ยวเราโทรหาคนดีกว่ามั้ย โทรหาคุณครูก่อน วางที่ป้อมยามเลยนะคะ วางที่ป้อมยามเลยนะคะอ่าอันนี้แน่เลย โรงเรียนศึกษานารีนะ โอเคแล้วก็มาถึงแล้ว โอเคเออชุบ กุ้ยช่ายตี ตีกุ้ยช่ายใช่ไหม เอ่อสามศูนย์แปด ตีอตีกุ้ยช่ายโอเค วางที่ป้อมยาม นี่นะ ห้ากล่อง เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับผม ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะ แล้วส่ง ลูกค้าสามคนนะ รับสามงานแล้วก็ส่งลูกค้าสามคน รู้สึกว่ามันจะเป็นรูปแบบการรับงานของแก๊ปแบบใหม่นะจริงๆอ่ะมันไม่ได้แบบใหม่หรอกครับมันมีนาสักพักนึงแล้วล่ะ รับสามส่งสามเนี่ย โอเคนะครับผมก็คลิปนี้นะครับผมก็ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเรานะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับ